ผู้หญิงที่ดีจะไม่เดินไปจากคุณโดยปราศจากการทำสิ่งนี้ ข้อหนึ่งเธอพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ ผู้หญิงที่ดีนะคะ ถ้าเธอได้รักใครสักคนแล้วเนี่ย เธอมอบให้หมดทั้งหัวใจ และเวลาที่เธอมีปัญหากับแฟนใช่ไหมคะ เธอก็จะพยายามที่จะเคลียร์ปัญหานั้นให้เร็วที่สุดนะคะ โดยการที่เธอเนี่ยอาจจะบอกคุณว่าเอ้ยต่อไปเนี่ยอย่าทำอีกนะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยเธอสามารถให้อภัยคุณได้ นั่นมันเป็นเพราะว่าเธอพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ยาวนานที่สุดแตกต่างจากผู้หญิงที่ไม่ดีหรือว่าไม่จริงใจนะคะ เวลาที่ มีปัญหาอะไรกับคุณเนี่ยจะโกรธหุนหันพลันแล่นบอกลาบอกเลิกหรือว่าจากคุณไปโดยที่ไม่ได้บอกลาหรือว่าไม่ได้กล่าวอะไรเลยหรือแม้กระทั่งบล็อกไลน์บล็อกแชทบล็อกทุกอย่างคุณนั่นเอง ผู้หญิงที่ดีนะคะจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความรักนั้นไปรอดนั่นเองค่ะ ข้อสองเธอจะทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อหวังว่าคุณจะเปลี่ยนนะคะ ผู้หญิงที่ดีนะคะ เวลาที่คุณทำนิสัยอะไรแย่ๆเนี่ย เธอจะพูดกับคุณตรงๆว่าเอ้ยที่รัก เธอเปลี่ยนนิสัยนี้ได้ไหม เธอทำแบบนี้ฉันไม่ชอบเลย เธอจะให้โอกาสคุณเปลี่ยนแปลงนิสัยนะคะ เธอจะทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อหวังว่าคุณจะเปลี่ยนไม่ใช่ว่าแบบว่าเดินจากคุณไปบอกลาบอกเลิกไป คุณทำนิสัยอะไรที่แบบไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเนี่ย ก็บอกลาบอกเลิก ผู้หญิงที่รักคุณจริงๆนะคะ เธอจะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงทีละเล็กละน้อย เปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่ดีเนี่ยให้กลับกลายเป็นนิสัยที่ดีได้นะคะ นี่คือผู้หญิงที่รักคุณจริงๆ และเป็นผู้หญิงที่ดีด้วยนั่นเองค่ะ ข้อสาม เธอต่อสู้เพื่อคนที่เธอรัก ผู้หญิงที่ดีนะคะ แล้วก็มีรักแท้ มีรักจริงใจให้กับผู้ชายเนี่ย เธอจะต่อสู้มากๆเลยนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นสามารถอยู่ได้อย่างยาวนาน เพราะเธอหวังว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ คุณจะเห็นนะคะว่าเธอทำทุกสิ่งทุกอย่าง เธอพยายามที่จะเคลียร์ปัญหาบอกให้คุณเปลี่ยน แล้วก็ให้อภัยคุณในสิ่งที่คุณทำนั่นเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ผู้หญิงหยุดต่อสู้ หมายความว่าเธอเพียงพอแล้ว เธอไม่เอาอีกแล้ว เธอต้องการที่จะเดินจากคุณไปนั่นเอง คุณจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าคุณได้สูญเสียเธอไปแล้วนั่นเอง เธอไม่มีใจให้คุณอีกต่อไปแล้วนะคะ ผู้หญิงนะคะ ถ้า ถึงที่สุดแล้วมันแบบเต็มที่แล้วมันพร้อมที่จะระเบิดออกมาเนี่ย เธอจะไม่ต่อสู้อีกต่อไป และเธอจะเดินจากคุณไป ด้วยความรู้สึกที่เธอเปี่ยมล้นไปด้วยความหวังว่าวันหนึ่งเนี่ย เธอจะต้องเจอคนที่ดีกว่าคุณอย่างแน่นอน และนี่ก็คือนะคะ ผู้หญิงที่ดีจะไม่เดินจากคุณไปโดยปราศจากการทำสิ่งนี้ ผู้หญิงที่ดีนะคะ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความรักไปรอด เพื่อให้ความรักยาวนาน เพื่อคนที่เธอรัก แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เธอหยุดทำหมายความว่าความรักสิ้นสุดนะคะ ลองเช็คดูนะคะ หนุ่มๆว่าคุณเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า แล้วก็คอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ